สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งช่างเสริมแหนบเด้อค่ะ งานเยอะ ช่างรื้อไปแล้วค่ะ สิอยู่ประมาณข้างจั่งซั้นเด้อค่ะ เฮ็ดเทื่อละข้างค่ะ นี่อันนี้รื้อไปแล้ว ไปเบิ่งกันค่ะ ช่างกำลังเอาไปตัดค่ะ
นี่แหละ เพิ่มตัวเดียวกับยาวกว่านี้นิดนึง
มีครบบ่พี่
นะ
ครบบ่
อะไร
โอ้ครบอยู่
ครบอยู่ว่าสแลกไหมหาสแลกยาวกว่านี้นิ้วนึง
แหนบเสริมไมตี้เอ็ก
หรือว่าหา
เสริมข้างละตัวค่ะ
ระดับนี้เขาเห็น
วัดซะกัน สแลกเพิ่มอีกนิ้วหนึ่ง
เนี่ยเพิ่มสแลกนิ้วนึงไปหามาก่อนนะ
เดี๋ยว
ยางนั่นยางเนี่ย ว่าก็แบบ ไปใส่เนาะเอาไปว่างไปใส่เนาะ
เสริมข้างละตัว สาแหลก
มันก็ต้องแน่นเป๊ะด้วยมือขาด
สาแหลก
อันพอ
7นิ้วค่ะใส่สาแหลก7นิ้ว
มือเอาเลย
ช่างกำลังประกอบ
อันพวกกะว่ามันแน่นแล้วดึงเข้ายังไง เจ็บดอกดึงจนขาดเนาะ
ยางหูแหนบข้างละ2 4ตัว
ผ้าบ่
นี่บอก
เออละรถ
นี่อ้วนการยางมา3,000ไปสั่นมันเปลี่ยนยกให้ไหม
เดี๋ยวสิ้นมันแล้ว
จักแล้วมันมาจิ แก้ให้3,000ไปสั่น
ตัวมันซึมน่ะ
เออ
เอามันไม่สิเกี่ยว
รื้อเครื่องออก
มันไม่เกี่ยวกับซึมเนาะ น้ำมันเบิด ใจซึมทำไหน รถจบ แล้วมันตั้งเกียร์รุ่นนี้ เครื่องมัน2,000เจ้าพ่อใหญ่ นี่แหละมองซึม
ยางหูแหนบ
มีเชือกบ่อยู่ในรถ จูงขึ้นรถ
ตัวที่จูงขึ้นรถให้นี่
เออว่าใช่ อะไรมีเชือกผูกบ่ บ่มีเชือกเหมือน ว่าบ่มีเชือกก็บ่ได้
อันนี้ก็เสริมแหนบแล้วข้างนึงแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยไปว่ามันต้องหักกับสายพานแท้ล่ะ
ข้างที่สองนี่ก็เฮ็ดคือกันเด้อค่ะสองข้างนี่ก็สิเฮ็ดคือกัน
เออ โห
แต่ว่าข้างนึงแล้วไปแล้วค่ะสิเสริมสองข้างเฮ็ดอันนี้ บรรทุกได้ประมาณจักตัน
สอง
อันนี้เฮาก็ได้เสริมแหนบแล้วแล้วเด้อค่ะเสริมแหนบ MTX เสริมแล้วทั้งสองข้างเลยค่ะพร้อมที่สิได้ใช้งาน อันนี้สิเอาไปบรรทุกไม้อยู่ประมาณ2 ตันค่ะได้2 ตันอยู่ค่ะ เนี่ยเสริมแหนบฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปนำเด้อค่ะเดินรอบอู่